ผมเคยดูครั้งหนึ่งมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะ ผมว่าปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วอีกนะฮะ ก็เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเบิร์ดเนี่ยเป็นเป็นศิลปิน ครบชุด เป็นนักร้องนักร้องนักแสดง ร้องเสภาก็ได้รำละครก็ได้ ลำตัดก็ได้ และผมว่าการจัดงาน แสดงคราวนี้เนี่ยนอกจากนำความสุขมาให้กับคนผู้ดูแล้วนำความบันเทิงมาแล้วเนี่ย มันได้แสดงถึงความเป็นเลิศของ ของผู้แสดง ทุกคนรวมทั้งเบิร์ด ความเป็นเลิศของการจัดฉากของการจัดสีสันความเป็นเลิศของ ทางด้านเทคนิคต่างๆนะฮะ ผมก็ดีใจที่เราเห็นโรงละครของ กรุงเทพที่นี่ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นสร้างให้นั่นนะได้ใช้ไปในทางที่ นำความสุขมาให้กับ คนทุกคนที่มาดูอยู่ด้วย คนไทยแล้วก็ ผมว่า ผมก็เห็นมามากนะเห็นมาหลายประเทศนะ ผมว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ เราไม่แพ้ใครแน่
แล้วส่วนตัวของท่านเนี่ยท่านประทับใจฉากไหนมากที่สุดคะ
ผมประทับใจใจทุกทุกฉากนะฮะเพราะว่า มันมีความหลากหลายมากมันมีทั้งความตลกมันมีทั้งความเพราะ ทั้งเพลงไทยเพลงฝรั่งมีทั้งการนำศิลปะไทยของเก่าๆของไทยมาแสดงด้วย แล้วก็เบิร์ดนี่ก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะผมว่าคือเขามีลูกเล่นมากแล้วก็เขาสามารถ มีลูกเล่นต่างๆที่ทำให้คนดูเนี่ยมีทั้งความสุขมีทั้งความสบายใจและมีทั้งความ ทั้งความตลกโปกฮานี่ผมว่าเก่งมากเก่งมาก
คำถามสุดท้ายนะคะอยากจะเรียนให้ท่านช่วยฝากโอวาทมาถึงพี่เบิร์ดหน่อยค่ะ
ก็ผมก็ดีใจนะที่คุณเบิร์ดมาเกิดที่เมืองไทย แล้วก็ ทำมาหากินอยู่เมืองไทย นำความสุขนำความบันเทิงมาสู่คนไทยก็ขอให้ใช้ชีวิตที่อยู่นานๆ อยากจะให้เห็นคนทุกๆรุ่น รุ่นเด็กๆทั้งหลายผมดีใจที่เห็นเด็กนี่มีความสุข และผมชอบที่จะเห็นเด็กเยาวชนไทยนี่มีความสุขทางด้านนี้มากกว่าคนเรานี่แต่เมื่อรักการฟังเพลงแล้วเนี่ยผมว่ามันช่วยอารมณ์ ให้คนไทยเรามีอารมณ์ที่ดี ก็ขอให้คุณเบิร์ตทำหน้าที่นี้ต่อไปนะฮะแล้วก็แต่อย่าทำงานมากนัก เพราะว่ารู้สึกทำงานมากเกินไปเหมือนกัน
ชอบตรงที่มีของไทยๆด้วยนะคะ ตรงที่คุณประยูรออกมาเนี่ย สนุกมาก
รู้สึกเห็นหมดทุกอย่างเลยนะตั้งแต่เล่นยี่เกเล่นลำตัดทั้งร้องทั้งเต้นก็รู้สึกว่าเป็นคนซึ่งเพียบพร้อมนะทั้งการแสดงด้วยหายาก หายากคนที่มีความสามารถอย่างคุณเบิร์ตนี่หายากมาก
ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ยิ่งเธอตั้งมั่นที่จะทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติ อย่างที่เธอได้พูดไว้ตลอดเวลาที่มีการร้องและการแสดงมาตลอดนะคะ เธอก็พยายามจะเรียกร้องให้น้องๆ หรือเด็กๆที่มาฟังเนี่ยนะคะ เข้าใจถึงธรรมชาติ เข้าใจถึงชนบท ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นบุญกุศลเหล่านี้ก็ขอให้ส่งให้เธอมีความสุขและก็สุขภาพดี และสามารถช่วยชาติได้ตลอดไป
แสดงความยินดีกับความสำเร็จของเบิร์ดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นศิลปินที่อยู่ในหัวใจของประชาชนต่อไปอีกนานๆ
ดีมากแล้วก็ทำให้มันคนแก่ๆมันกระตุ้นในความรู้สึกของของอย่างแม่ประยูรเนี่ยนะร้องไห้ สงสารไม่ใช่สงสารแม่ประยูรด้วยสงสารในการละเล่นพื้นบ้านไทยที่มันจะนับจะสูญไปก็ยังยังขอบใจเบิร์ดที่เขาอุตส่าห์มาให้คนรุ่นหลังได้ดูกันเยอะๆอย่างน้อยที่สุดก็ก็ได้เห็นบ้างก็ยังดีว่า
มันเป็นความสุขของคนไทยนะฮะที่ว่าพ่อเบิร์ดที่เป็นขวัญใจของคนไทยทั่วไป เพราะฉะนั้นอะไรที่เราจะร่วมมือเพื่อให้เกิดความสุขของคนไทยทั่วไปเนี่ยเรายินดีครับ แล้วก็ผลงานของแกรมมี่ที่ผ่านมาก็เป็นสิ่งที่ น่าสนับสนุนมาก วันนี้ก็รู้สึกว่ากรี๊ดไปหลายทีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่สมวัยแต่ว่ามันก็สนุกดี
จุดที่สำคัญก็คือเป็นการ ผสมผสานระหว่างโลกใหม่กับโลกเก่า และโดยเฉพาะ สิ่งต่างๆที่คนไทยอาจจะลืมคนไทยสมัยใหม่ คุณเบิร์ตก็ช่วยทำให้เราไม่ลืม และจุดสำคัญก็คือเท่าที่เราซักถามมาสังเกตมาเนี่ย สร้างความเป็นมิตรได้ดีมากนะครับ ความอบอุ่น เหมือนพี่เหมือนน้องในครอบครัว ซึ่ง สิ่งนี้สังคมไทยขาดแยะ และก็เป็นสิ่งที่ดีมากครับ